โห ทำไมขยะเยอะจัง
เพราะในหนึ่งวันเราทิ้งขยะกันมากกว่าคนละหนึ่งชิ้นยังไงล่ะ
ไม่จริงมั้ง
งั้นลองไปเป็นขยะดูสิ
โอ๊ย อะไรเนี่ย ค่อยๆทิ้งกันก็ได้จ้า จะล้นอยู่แล้ว โอ๊ย โอ๊ย
แล้วจะทำยังไงล่ะ
อ๋อ รู้แล้ว ใช้หลักการ สาม อาร์ ยังไงล่ะ อันดับแรก ลดการใช้ปริมาณขยะที่เขาเรียกว่า reduce ลดการใช้ปริมาณขยะ ด้วยการลดการใช้ถุงพลาสติก เปลี่ยนมาใช้เป็นถุงผ้า ว่าแต่ในนี้มีอะไรบ้างนะ โห เก็บของได้ตั้งเยอะแน่
แล้วถ้าเราเลี่ยงไม่ได้ล่ะ
ถ้าเรายังต้องใช้พลาสติกในชีวิตประจำวัน อย่างขวดน้ำใบนี้ ก็ทำมาจากพลาสติกครับ แต่เมื่อเราใช้แล้ว เราสามารถนำมันกลับมาใช้ซ้ำที่เราเรียกว่า reuse และเราสามารถแปลงโฉมขวดน้ำได้หลากหลายไอเดียเลยนะครับ
แต่ขยะก็ไม่ได้มีเท่านี้นะ แล้วขยะที่เหลือล่ะ
เราจึงต้องมีการแยกขยะตามประเภทยังไงล่ะครับ ขยะอันตรายและขยะทั่วไป เราจะส่งต่อไปทำลายอย่างถูกวิธี ขยะเปียก ถ้าย่อยถ้าย่อยสลายได้ เราจะนำไปเลี้ยงสัตว์ หรือบางส่วนไปทำปุ๋ยนะครับ ส่วนขยะรีไซเคิล เราจะนำกลับมาใช้ซ้ำ หรือผ่านกระบวนการสามารถกลับมาใช้ซ้ำได้ครับ
แกนนำห้องเรียนสีเขียว โรงเรียนบ้านเจ้าเณร ได้เข้าร่วมโครงการธนาคารขยะสร้างรายได้ กับเทศบาลตำบลเอราวัณ ซึ่งในแต่ละเดือนเราจะนำขยะไปสร้างรายได้ นอกจากจะสร้างมูลค่าขยะแล้ว ยังสร้างนิสัยการออมให้พวกเราด้วยนะคะ
เราเริ่มแล้ว ก็เป็นส่วนหนึ่งในการลดปริมาณขยะได้นะครับ
มาร่วมมือกันทำให้โลกน่าอยู่ขึ้นกันนะครับ